ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกิจกรรมการปลูกหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพูดคุยกับคุณอาท่านหนึ่งกันนะคะ ว่าคุณอาเนี่ยวันนี้คุณอามาทำงานอะไรแล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ เชิญทำค่ะคุณอา
เจริญธรรมครับ
ค่ะ คุณอาชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อเอกสิริตันติศรีกระแสงครับ
อืม
มาจากสวนป่านาบุญเก้า หนองเขียวครับ เออวันนี้มาเข้ากลุ่ม ปลูก ต้นหอมแบ่งนะครับ ต้นหอมแบ่งก็มีก็มีแม่งานเขาสอนนะครับก็ยังไม่เคยปลูกเหมือนกัน
อืมปลูกต้นหอม
มาครั้งแรกครั้งแรกปลูกหอม <laughs> ทีนี้เท่าที่ดูเนี่ยเขาจะเตรียมแปลงไว้ เตรียมแปลงไว้ก็เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมแล้วก็เกลี่ยตรงกลางให้เลี่ยม ให้เรียบให้เรียบเสมอกันแล้วก็จัดขอบนิดนึง ดินนี้ก็เป็นดินที่เขาเรียกว่าปรุงไว้แล้วปรุงไว้แล้วคือมีการ คัดดินมา แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ ขี้เถ้าใส่แกลบอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เอา ต้นพันธุ์นะต้นพันธุ์ก็เป็นหอมสีแดงๆอ่ะก็ตัด ตัดเอ่อ ให้เหลือแต่เม็ดนะ เอ่อไม่มีไอ้ที่รากกับไม่มีไอ้ที่เป็นใบที่มันเหี่ยวๆแล้วไม่มี แล้วก็มาจิ้มลงเอาด้านที่เป็นโคนจิ้มลง ให้ปลายลอยขึ้นใช่ไหม
อืม
ให้จิ้มลงไปหน่อยหนึ่งพอมันจิ้มลงไปหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอมันได้ความชื้นมันก็จะแตกราก นะทีนี้การปลูกเนี่ยก็ต้องมีระยะประมาณสัก สิบห้าเซนนะที่ที่นี่นะตามสังเกตดูประมาณต้นละสิบห้าเซนสิบห้าเซน มันต้องทิ้งระยะเพื่อว่ามันจะได้ไม่แย่งอาหารกันถ้ามันชิดเกินไปมันจะแย่งอาหารกันแล้วเวลามันโตขึ้นมาปุ๊บใบมันจะเบียดกันถ้าชิดเกินไป ถ้าห่างเกินไปก็ก็เรียกว่าความชื้นมันก็จะ ระเหยไปได้เยอะเร็วนะ กับเวลาพอมัน มีใบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการพิงกันนิดหน่อยถ้าไม่พิงปุ๊บ พอมันขึ้นมาปุ๊บนี่ใบมันจะจะอ้าแตก <laughs> เท่าที่เท่าที่เท่าที่อ่านอ่านลักษณะนะ ทีนี้ตอนที่เราลงเม็ดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เอาฟางที่เขาตัดแล้วเนี่ย <coughs> ค่อนข้างจะก็เรียกว่าเป็นชิ้นไม่โตและเล็กๆนะเอามาโรยเพื่อจะให้เป็นให้กบเก็บความชื้นเอาไว้ เก็บความชื้นเอาไว้แล้วก็ ในระยะเนี้ยถ้า มีการรดน้ำไปปุ๊บมันก็จะย่อยนะ มันจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยด้วย
อืม
ครับ
แล้ววันนี้คุณอาที่คุณอาได้มาทำงานเนี่ยคุณอามีความรู้สึกหรือว่าสภาวะยังไงบ้างคะ
ก็ สนุกดี <laughs> ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำก็ได้ได้ประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ได้เห็นว่าคนที่เขาร่วมทำงานเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่เคยทำก็ไม่เคยทำเพราะฉะนั้นคนที่เคยทำก็จะ เรียนรู้ได้ไวทำได้เร็ว แต่คนที่ยังไม่เคยทำเนี่ยบางคนก็เรียนรู้ได้ช้า นะแล้วบางคนก็ยังติดอัตตาว่าฉัน อยากจะทำอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งซึ่งมัน ถ้าเรายังไม่เคยทำอะไรเนี่ย เราไม่ควรเอาความรู้สึกของเราไปใส่
อืม
เดินตามเขา แล้วเราก็พิจารณาไปเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร ถ้าไม่รู้ถามเขาว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ทำไมถึงทำเราจะเรียนรู้แล้วได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้ในวิชานั้นด้วย
อืม อืม
ครับ
ขอบคุณนะคะอา
ครับอย่างนั้นทำครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการ ดูกิจกรรมการปลูกหอมนะคะคุณอาก็ได้มาสาธิตวิธีการปลูกหอมแล้วก็เล่าสภาวะของตัวเองค่ะเดี๋ยวจะไปรับชมบรรยากาศต่อไปกันเลยนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ